ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เปิดบ้านท่านประธานเอ็มบัปเป้ กลางย่านหรูปารีสพร้อมวิวหอไอเฟล โลกฟุตบอลทุกวันนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักคีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าผู้ที่เป็นตำนานบทใหม่ของวงการ กองหน้าสปีดมหากาฬทุกย่างก้าวที่เขาเหยียบลงบนพื้นสนาม มันราวกับสายลมที่พัดปลิว ความคมในการยิงก็สุดลิ่มทิ่มประตู การันตีด้วยรางวัลดาวซัลโวฟุตบอลโลกหนล่าสุด เป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยเหยียบล้านปอนด์แพงที่สุดในโลก ว่าแต่อยากรู้ไหมล่ะครับ ว่ายอดมนุษย์แบบนี้เขาใช้ชีวิตแบบไหนกัน อย่าลืมนะครับ สั่งเสื้อตัวเทพฟุตบอลได้แล้ววันนี้ ขายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ข้อมูลจากสื่อบอกว่าเดิมทีตอนที่ท่านประธานเขาย้ายจากโมนาโกมาปารีสใหม่ๆ เขาไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านตัวเองครับ ทั้งๆที่ก็เป็นคนปารีสโดยกำเนิด ตอนนั้นเขาเซ็นสัญญากับเปเช แล้วได้เงินมาเหลือกินเหลือใช้ไปหน่อย นอนบ้านไม่ได้ ต้องไปนอนโรงแรมครับ เขาอาศัยอยู่ที่ Royal Monceau Hotel โรงแรม ห้า ดาวสุด luxury location อยู่ใกล้กับประตูชัยอาร์คเดอตริยง ที่ราคาห้องแบบถูกสุดก็คืนละ หกหมื่น กว่าบาทเข้าไปแล้ว ห้องหรูสุดแพงคืนละ สองแสน บาท โอ้แม่เจ้า แต่ความจริงไม่ใช่ว่าเงินเหลือเลยต้องไปนอนโรงแรมหรอกครับ แต่เป็นเพราะคนดังระดับเอ็มบัปเป้ถ้ากลับไปนอนบ้านตัวเอง ที่เกิดและเติบโตมาคนที่บ้านเนี่ยคงวุ่นวายกันทั้งวันทั้งคืนครับ เนื่องจากการโดนรบกวนจากแฟนบอลและชาวบ้าน ที่อยากมาดูนักบอลระดับโลกตัวเป็นๆแน่นอน การแยกออกมานอนโรงแรมแพงๆ ที่มีการรักษาความปลอดภัยดีๆ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ เขาถูกเลี้ยงและเติบโตขึ้นมาที่เมืองบงดี แถบแซนแซงเดนี ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองของปารีสครับ พ่อของเขาวิลเฟรดเอ็มบัปเป้เป็นชาวแคเมรูนที่โยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในฝรั่งเศส เป็นอดีตโค้ชและผู้เล่นของ อาร์ เอส บงดีทีมท้องถิ่น ขณะที่แม่เฟซ่าลามาลีเป็นชาวแอลจีเรีย และเป็นนักกีฬาแฮนด์บอลด้วยครับ นั่นทำให้เอ็มบัปเป้เติบโตมาท่ามกลางครอบครัวที่พร้อมสนับสนุนให้เขานั้นเล่นกีฬา เอ็มบัปเป้มีพี่ชายบุญธรรมที่ชื่อว่าชิเลเคมโปเอโกโก และน้องชายแท้ๆเอตันเอ็มบัปเป้สองคนนี้นะครับเป็นนักฟุตบอล โดยที่พ่อเป็นคนสอนให้พวกเขาเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเล็กๆ เอ็มบัปเป้มักจะตามพ่อไปทำงานด้วยบ่อยๆ นั่นทำให้ อาร์ เอส บงดีเป็นทีมเยาวชนทีมแรกของเขาและพี่ๆน้องๆด้วยครับ ตอนเล็กๆ ครอบครัวเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ห้า ชั้นที่บงดี ทุกวันนี้เขาคือความภาคภูมิใจของผู้คนแถวนั้น ภูมิใจขนาดที่ว่าตอนนี้ที่ข้างตึกที่เขาเคยอยู่ เพ้นรูปเอ็มบัปเป้รูปเบ้อเร่อเท่อเอาไว้เลยครับ พร้อมกับข้อความที่บอกว่าในฝรั่งเศสทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ เขาคือความภาคภูมิใจ เพราะแม้เมืองบงดีจะอยู่ใกล้กับเมืองหลวง แต่ที่นั่นก็เกือบจะเป็นสลัมเลยครับ มีอัตราคนว่างงานเป็นสองเท่าของค่าเฉลี่ยประเทศ สมัยเป็นเด็กตอนปี สองพันห้า เอ็มบัปเป้เคยตกอยู่ในเหตุจลาจลระหว่างวัยรุ่นกับตำรวจด้วย พื้นที่แถบนั้นมักจะมีการประท้วงกันอยู่บ่อยๆ ความสำเร็จของเอ็มบัปเป้จึงทำให้คนที่นั่นมีความหวังและภูมิใจจริงๆ จากชีวิตวัยเด็กแบบนั้นทำให้เอ็มบัปเป้เลือกที่จะทุ่มเททุกอย่างให้กับฟุตบอล เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตปกติอย่างวัยรุ่นทั่วไป แต่นั่นมันก็แลกกับการที่เขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด แล้วชีวิตที่เขาใฝ่ฝันมันเป็นแบบไหนเลยครับ ตอนนี้เอ็มบัปเป้และครอบครัวอาศัยอยู่ในบ้านสองชั้น ที่ตั้งอยู่บนสูงสุดของอพาร์ตเมนต์สุดหรู ย่านไฮโซของกรุงปารีสอีกที ว่ากันว่ามันราคาสูงถึง สามจุดเจ็ด ล้านเหรียญ หรือราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ที่นั่นเขาสามารถมองเห็นเมืองปารีสได้แบบชัดแจ๋ว มองเห็นชองเดอมาและหอไอเฟลได้แบบเต็มตา และแม้ว่าจะไม่มีใครเข้าไปถ่ายภาพในที่พักของเขาได้นะครับ แต่เขาก็มักจะถ่ายบางมุมลงอยู่ใน ไอ จี บ่อยๆ อย่างภาพที่เขายืนอยู่กับบันไดที่โค้งสไตล์หรูหราที่เชื่อมชั้นหนึ่งกับชั้นสองของบ้านเขาด้วยกัน จากภาพถ่ายเนี่ยเราจะเห็นว่าภายในบ้านเขาเป็นสไตล์โมเดิร์นและมีหน้าต่างเยอะมาก เพื่อเปิดรับแสงจากธรรมชาติ มีรายงานว่าบ้านของเขานั้นนะครับมีพื้นที่ขนาด หกพันสี่ร้อย ตารางฟุต สิบสอง ห้องนอน และห้องอาบน้ำแบบตุรกี มีพื้นที่ outdoor แบบ สอง จุด จุดแรกคือระเบียงที่สามารถออกไปชมหอไอเฟลได้ อีกจุดคือชั้นดาดฟ้า ที่นั่นสามารถมองเห็นวิวทั้งเมืองได้ มีที่พักผ่อน มีโซนบาร์ รวมถึงอ่างจากุชี่ ที่จะให้นอนแช่เล่นอย่างเป็นส่วนตัวก็ได้ครับ หรือจะจัดปาร์ตี้ดาดฟ้าสักหน่อยก็ไม่เลว ไม่ใช่เพียงเท่านั้น บ้านเขายังมีห้องสมุดส่วนตัว โรงยิมที่ใหญ่อย่างกับศูนย์ฟิตเนส แหล่งข่าวยังบอกว่าบ้านเขาเนี่ยมีสนามบาสส่วนตัวด้วยครับ โอ้โคตรบ้าบอ และไม่ต้องกลัวเรื่องการไปซ้อมสาย เพราะมันอยู่ห่างจากสนามปาร์คเดอแพงของปารีสแค่ขับรถ สิบ นาทีถึงครับ รายงานจากสื่อยังบอกอีกนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของตึกอีกแห่งที่มีมูลค่า สิบ ล้านเหรียญในกรุงปารีสด้วย รวมถึงมีบ้านพักอีกหนึ่งหลังอยู่ที่โมนาโก แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ ส่วนเวลาจะเดินทางท่องเที่ยว เขาก็เช่าเครื่องเจ็ตส่วนตัวที่ชั่วโมงละ เจ็ดพัน เหรียญ เดินทางกันสบายๆไปเลย จากเด็กน้อยที่ใช้ชีวิตอยู่ในย่านชานเมืองสลัมของปารีส เขากลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก เขาเจอสิ่งที่ตัวเองทำได้ดี และทุ่มเทให้มันอย่างไม่เสียดายชีวิตแบบปกติ เพื่อที่จะได้ชีวิตที่ดีกว่าในวันหนึ่งข้างหน้า ตอนนี้เขาคือบุคคลที่ทรงอิทธิพลของโลก เขาได้อาศัยอยู่ในที่ที่หรูหราที่สุดของกรุงปารีส เขาจะสบายต้องไม่สบายคนเดียว เขาพาครอบครัวมาอยู่ที่นั่นด้วยกัน เขาเสกสรรปั้นสร้างทุกอย่างที่เขาต้องการในชีวิต ได้ด้วยปลายสตั๊ดของตัวเอง ตอนนี้อาจจะเหลือแค่แชมป์ยุโรป อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และบัลลงดอร์แล้วล่ะมั้งครับ ที่เขายังต้องเดินหน้าคว้ามันต่อไป ถ้าคุณไม่ท้อและไม่หยุดฝัน สักวันคุณจะได้เป็นเหมือนเอ็มบัปเป้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ